ทนายรณรงค์เตรียมแจ้งความหมอปลายวันนี้ เหตุเพราะไปทำนายทำให้คนแตกตื่น บอกว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีปะทะชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทนายรณรงค์แก้วเพชรโพสต์ข้อความ Facebook ระบุว่า ถ้าคำทำนายนั้นทำให้คนแตกตื่นทั่วประเทศ ก็ไม่ใช่แค่เรื่องพรายกระซิบแล้วล่ะครับ อาจจะต้องไปแจ้งความกันจริงที่โรงพักตามกฎหมายบ้านเมือง เพราะถ้าไม่จัดการก็อาจจะมีใครลุกขึ้นมาทำนายมั่วซั่วไปเรื่อยๆได้อีก จนสังคมไม่เหลือหลักยึดอะไรเลย ก่อนที่ทนายรณรงค์นะคะ จะเขียนข้อความต่อว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดสี่ ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนก โดยรู้ว่าเป็นเท็จ หรือโดยไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าข้อความนั้นเป็นความจริง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งปรับทั้งจับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ถูกแล้ว ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ หมอปลายพรายกระซิบค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา บอกว่าน่าจะมีชุดใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่ไฟกระพริบเลยอีกวันถึงสองวันนี้คำว่าใหญ่คือใหญ่มาแบบไฟกระพริบเลย ชาวบ้านแถวนั้นอย่าเพิ่งเป็นห่วง อย่าเพิ่งเป็นห่วงบ้าน เออ ให้ห่วงชีวิตตัวเองก่อน
น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆ ภายในวันสองวันนี้ ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ย ขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอะชาวบ้านแถวนั้นก็คือ อพยพเนาะอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงตัวเองก่อน
นี่คุยกับใครเนี่ย
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ